พ่อบ้านราชาปีศาจ สี่ศูนย์เจ็ด ข้าป้องกันโซ่ของมันเมื่อกี้สุดตัวแล้ว ถ้าข้าทำอะไรพลาดแค่นิดเดียว ข้าไม่รอดแน่ เฮ้ย เจ้าหนุ่ม นี่เจ้าแกล้งโง่หรือรับความจริงไม่ได้กัน ข้าเอาแค่ระดับแดนเทพขั้นสูงสุดเหมือนเจ้า แม้จะเป็นนักรบที่มีระดับฐานบ่มเพาะเดียวกัน แต่ว่าพรสวรรค์ของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะ เฮ้ย ก็ดูอย่างของผู้ชิงเทียนนั่นไง เป็นไงล่ะ เมื่อเจอกับพ่อบ้านจั่วของเจ้า ทั้งๆที่พ่อบ้านจั่วอยู่แค่ระดับชะตาฟ้าขั้นสามเท่านั้น และยังสามารถป้องกันการโจมตีของระดับแดนเทพขั้นสูงสุดถึงสองคนได้อย่างง่ายๆ อย่างสบายๆ ดูๆแล้วมันก็ทำให้ข้านึกถึงศัตรูเก่าของข้าเลยนะ เอาจริงๆ ข้าเองถ้าเลือกได้ก็อยากจะลองพบกับพ่อบ้านจั่วคนนั้นเป็นการส่วนตัวสักที เอ๊ะ แต่เอาเถอะ ยังไงเรื่องนี้ก็ไม่เกี่ยวกับตระกูลลั่ว ข้ายังไม่อยากเปิดศึกกับตระกูลลั่วเร็วขนาดนี้ ตอนนี้พวกเจ้าช่วยหลีกไปได้ไหม ข้าต้องการแค่จัดการแค่พวกตระกูลยุนเท่านั้น เพอเจอร์ บรยุทธ์ประสาน พวกข้า หรือถ้าพวกข้ายอมให้เจ้าทำแบบนั้นง่ายๆ แล้วพวกข้าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนกันล่ะ บรณะจุติ ตูม เอ๊ะ เสร็จแล้วเหรอ เอ๊ะ ทำไมพวกลูกน้องของมันถึงไม่มีอาการอะไรเลย ตรงข้ามกัน พวกมันดูสงบนิ่งมาก อืม โอ้ ไม่เลว ไม่เลว ฮะ วรยุทธ์ของตระกูลลั่วเปิดหูเปิดตาข้าจริงๆ บอกตามตรง ข้าไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลยนะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมปีศาจหรือปรมาจารย์มากมายถึงหลั่งไหลไปที่นั่น ถึงกระนั้น ถ้าเป็นข้ามาก่อน ข้าอาจจะบาดเจ็บไปแล้ว แต่ตอนนี้ก็อย่างที่เห็น ข้านั้นไร้ตัวตน เพราะงั้นวรยุทธ์นั่น มันใช้กับข้าไม่ได้ ข้าก็เตือนเจ้าไปแล้วนะ พวกเจ้าก็ดันแสหาเรื่องอยากตายเอง เพราะงั้นก็เลยอย่าอยู่เลยดีกว่า เฮ้ย เอ๊ะ วรยุทธ์ปฐพีมังกรปีศาจ ปีศาจมังกรทะยาน เอ๊ะ ตาแกลี่ สุดยอดมาก เอ๊ะ พวกเจ้าทั้งสอง ข้าคงมาได้เท่านี้แล้ว ก็ได้ เท่าปีศาจแห่งเทียน ถ้าอยากตายมากนักแล้วก็ เจ้าก็ไปลงนรกก่อนเพื่อนเลยละกัน ตาแกลี่ ไม่คิดเลยว่าข้าที่มีสมญานามเฒ่าปีศาจจะมีจุดจบแบบนี้ <coughs> ตายโดยที่ไม่รู้เลยว่าศัตรูศัตรูผู้นั้นมันเป็นใคร เจ้าโง่นี่ดูท่าจะมีปมงั้นสินะ เพราะงั้นถึงไม่เข้าใจถึงมิตรภาพของตระกูลลั่ว <laughs> เอ๊ะ อะไรกัน เออ ตาแกลี่ ในสภาพถึงดูน่าสมเพชนักล่ะ นี่มันเรื่องอะไรกัน จบแล้วนะครับสำหรับตอน สี่ศูนย์เจ็ด อ่านผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอขอบคุณมากนะครับ